สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ชุดนี้ก็มียกยิงนะครับ อยู่ 12 กระบอก แล้วก็ทรงมือสอดอยู่ 2 กระบอกนะครับ ก็จัดส่งให้ก่อน 13 บอกนะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันจันทร์วันอังคารอีกประมาณ 10 กระบอกนะครับ เป็นทรงมือสอดกับทรง กำคอนะครับ นี่ก็ส่งได้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกชุดนี้วันจันทร์หรือวันอังคารนะครับ จัดส่งตามให้นะครับ ชุดนี้ก็แจ้งลูกค้าไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ ว่าต้องการแบบไหน นี่นะครับ ยกยิงไม้ประดู่นะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะมี 10 กระบอกเหมือนกันนะครับ 10 กระบอกแรกเลยนะครับ เป็นรางสเปคขอบกระจก เมตร 20 ปีก roller 45 ระยะชัก 75 นะครับ ทิ้งปลายอยู่ที่ 28 เซนนะครับ ก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานนะครับ ก็จะเป็นปีก roller ล้อฝังลูกปืนนะครับ แล้วก็มียางมัดท่อพร้อมสายลูกดอก ให้ 3 ลูกนะครับ ก็เป็นไกเซฟทุกตัวนะครับ ชุดนี้ เป็นงานสั่งทำประมาณคิวตอนนี้ก็อยู่ที่ 7-10 วันประมาณนี้นะครับ ราคายกยิงท้ายประดู่นี่นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 2,500 ค่าส่งแบบโอน 100 บาท ค่าส่งแบบปลายทาง 200 นะครับ ค่ารางทำสีอโนไดเพิ่ม 200 บาทนะครับ นี่ก็เป็นไม้ประดู่มือสอดนะครับ นี่ก็เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ลายก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะออกลายๆหน่อยนะครับ ก็เป็นไม้บางแผ่นนะครับ อยู่ที่ลายนะครับ บางแผ่นก็ออกดำเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะลายชัดหน่อยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้นะครับ เบอร์โทร 095 502 6338 092 946 2599 ID Line @929wgrrm นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสนะครับ ช่างวิษณุนะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ความยาวราง นี้เลือกได้นะครับรางก็มีหลายรูปแบบนะครับกลมตันเหลี่ยมตันสเปคขอบกระจกรางปืนศูนย์รางสเปคเหลี่ยม ความยาว ระยะชักความยาวปีกนี่ต้องการเท่าไหร่สั่งได้เป็นงานสั่งทำนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ การสั่งจองก็คือแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้นะครับ ผมจัดลงคิวให้ การสั่งจองงานผมไม่มีมัดจำนะครับ งานเสร็จก่อนจัดส่งผมจะโทรแจ้งนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ รางก็ เจาะลดน้ำหนักให้ทุกอันนะครับ นี่นะครับ ก็เตรียมจัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางอุปกรณ์ปืนยิงปลามีทุกอย่างนะครับ ชุดรางไกปีก ยาง ลูกดอก ชุดขาโรลเลอร์นะครับ มีพร้อมนะครับ สนใจอะไรก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุ ชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ